เรื่องการฟื้นฟูกิจการเนี่ยมีการแก้ไขครั้งสำคัญคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันนี้ปี หกแปด ไม่มีลูกหนี้รายย่อยรายใดเลย ผ่าน การพิจารณาด้วยกฎหมายฉบับนี้ครับ ความน่ากลัวก็คือว่า มีเคสทั้งหมดที่เป็นรายย่อยนะครับ ยื่นคำร้องต่อศาลอยู่สิบเคสครับ แล้วศาลมีคำสั่งให้ฟื้นฟูสองเคส แต่ผลที่ฟื้นฟูได้ไม่มีเลยสักรายเดียวครับ เพราะกฎหมายการฟื้นฟูกิจการลูกหนี้ขนาดย่อมของบ้านเราเนี่ย มันซับซ้อน มากจริงๆครับ ที่เราใส่สหกรณ์ลงไปเนี่ยเพราะสหกรณ์อาจจะมีสหกรณ์ขนาดเล็กครับที่ไม่ใช่สหกรณ์ขนาดใหญ่ที่มูลค่าเป็นพันล้านสหกรณ์เล็กๆก็สามารถจะเข้ามาฟื้นฟูกิจการได้ตามกฎหมายฉบับนี้ครับก็เลยต้องมีการใส่นิยามคำว่าสหกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ตัดนิยามเรื่องของคณะบุคคลและห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนเพราะทั้งสองอันนั้นไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับก็เพื่อความชัดเจนในร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ